ครับ นะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพครับ ผมสฤษฎ์พงษ์เกี่ยวข้องสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกระบี่พรรคภูมิใจไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผมขออนุญาตท่านประธานนะครับได้อภิปรายในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ด้วยเหตุผลการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยถือว่าเป็นกฎหมายหลักของประเทศถือว่าเป็นเป็นเรื่องยาก และโดยเฉพาะการที่จะนำในเรื่องของการกระจายอำนาจในหมวดที่สิบสี่เนี่ยมาเขียนเนี่ยครับผมคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ นะครับแล้วก็ตั้งแต่รัฐธรรมนูญสองพันห้าร้อยสี่สิบเนี่ยเราแก้กันมา แล้วก็ผลลัพธ์ของของรัฐธรรมนูญสองพันห้าร้อยสี่สิบเนี่ยก็ก่อให้เกิดพรบ แผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจสองพันห้าร้อยสี่สิบสองอันนั้นก็เป็นเป็นเป็นผลผลลัพธ์ของรัฐธรรมนูญสองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ผมที่จริงแล้วมีหลายประเด็นมากในเวลา เจ็ดนาทีเนี่ยคงจะพูดไม่หมดนะครับแต่เมื่อกี้ฟังท่านศาสตราจารย์ ท่านศาสตราจารย์วีรศักดิ์เครือเครือเทพ แล้วก็ท่านศาสตราจารย์โกวิทพวงงามเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยถือว่าเป็นเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากในรายละเอียดของท่านอาจารย์วีรศักดิ์เครือเทพ การแก้กฎหมายให้เรื่องของการกระจายอำนาจเนี่ยผมคิดว่า ทุกพรรคการเมืองเนี่ยครับ เขียนเป็นนโยบาย เพื่อต้องการที่จะให้ประชาชนเนี่ย รู้ว่าประชาชนมีความสนใจอะครับ และในช่วงของการหาเสียงเนี่ย ใกล้จะครบวาระเนี่ยก็ก็ยิ่งเป็นเรื่องที่น่าจะเป็นเวลาที่เหมาะสมที่ทุกคนได้ออกมาพูดในเรื่องนโยบายการกระจายอำนาจ แต่ผมในฐานะที่ผมเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาร่วม ยี่สิบ ปีเนี่ยครับ ผมมีความรู้สึกเสียดายว่าการกระจายอำนาจที่เราเรียกร้องกันมานั้นเนี่ย ค่อนข้างที่ทำได้ช้า นะครับผมยกตัวอย่างอย่างกรณีกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นการปกครองรูปแบบพิเศษ ที่ไม่มีภูมิภาค ในเรื่องของพัทยาก็เช่นกันแต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยครับก็ผมคิดว่าพัฒนาได้ดีและกทมก็ใหญ่กว่าใหญ่กว่าจังหวัดหลายจังหวัด นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะกระจายอำนาจไปให้จังหวัดเนี่ยปกครองแบบกทมเนี่ย ผมไม่เห็นมันจะยากตรงไหนเลยถ้ามีความจริงใจ ผมถ้ามีความจริงใจเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับเนี่ยที่จริงแล้วกฎหมายฉบับนี้น่าจะยื่นตั้งแต่ ปีหกสองนะครับตั้งแต่ต้นต้นรัฐบาลเนี่ยมันจะได้ทัน เนี่ยวันนี้เนี่ยถ้าจะทำนายแบบตารางปฏิทินในเรื่องของสภาและชุดนี้เนี่ยครับผมคิดว่าไม่ได้ใช้แล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือข้อที่เสียดาย นะครับมาทำอย่างนี้ประชาชนก็คาดหวังแต่พอไปเสร็จเอ้าก็ ครบสมัยยุบสภานะครับมันก็ไม่ได้กระจายอำนาจที่ชัดเจน คราวนี้ฝากถ้ามีการตั้งคณะกรรมการเนี่ยผมอยากจะฝากว่าเราจะกระจายอำนาจเขียนในรัฐธรรมนูญมันจำเป็นต้องเขียนนะครับมันเป็นกฎหมายแม่บท เพราะฉะนั้นเมื่อมีกฎหมายแม่บทเราต้องเขียนแม่บทให้ดีก่อนถึงจะมีกฎหมายลูกนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องหลายเรื่องเช่นพวกผมตั้งยื่นยติในการตั้งกระทรวงท้องถิ่นเนี่ย หรือซุปเปอร์บอร์ดหรือสภาท้องถิ่นแห่งชาติเนี่ยครับ ยังยากแสนยากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีรูปแบบของการกระจายอำนาจเนี่ยเจ็ดแปดแสนล้านบาทเนี่ยครับในเรื่องของงบประมาณของท้องถิ่นไปใช้เนี่ยทุกคนก็พยายามใส่ร้ายท้องถิ่น ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยถ้าพูดในเรื่องของการกระจายอำนาจแล้วคนที่จะมาพูดนะครับจับใส่โอ่งไว้นะครับไม่ต้องเปิดเผยชื่อ ให้เขาพูด ผมยังทายถูกเลยว่าคนนี้มาจากไหน นะครับถ้าจับใส่โอ่งแล้วก็พูดนะครับแล้วก็คิดถึงตัวเองรู้เลยว่าเนี่ยมาจาก ราชการส่วนกลางมาจากกระทรวงมหาดไทยอันเนี้ยมาจากท้องถิ่นอันเนี้ยมาจากนักวิชาการ ไม่เดี๋ยวนี้รู้กันหมดนะครับเพราะฉะนั้นผู้นำขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นวันนี้เนี่ยพัฒนาไปเยอะแล้วครับ อีกเรื่องนะครับเวลาสั้นๆก็อยากจะฝากถึงในเรื่องของกฎหมายการรวมการรวมกฎหมายท้องถิ่นนะครับ เพียงห้าฉบับวันนี้ครับท่านท่านประธานครับทำมาตั้งนานแล้วยังรวมกฎหมายท้องถิ่นไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นการกระจายอำนาจเราเชื่อว่าเราเห็นว่า ประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยเขามีการกระจายอำนาจ ทำให้อำนาจของประชาชนเนี่ยมันยิ่งใหญ่ขึ้นเนี่ยครับก็จะทำให้ประเทศเนี่ยเจริญเมื่อท้องถิ่นเจริญ นะครับเมื่อพี่น้องประชาชนอยู่ดีมีสุขนะครับแต่ละจังหวัดก็มีสุขกันทั่วประเทศประเทศก็เจริญขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเราเห็นว่าประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเนี่ยเขากระจายอำนาจอย่างไร แต่ถ้าสองขั้วเนี่ยครับถ้าเราเห็นต่างกันแล้วเราก็เอาตัวเองมาเป็นหลักนะครับว่าถ้าเกิดว่าท้องถิ่นนะครับต้องการที่จะ ทำงบประมาณก็ต้องจัดกระเช้าผลไม้ไปให้ท่านนายอำเภอต้องจัดกระเช้าผลไม้ไปให้ผู้ว่าแต่ผู้ว่าหรือว่านายอำเภอเนี่ยจะไปจัดกระเช้าให้ นายก อบตหรือนายกเทศบาลหรือนายกอบจเนี่ยคงจะไม่มีวันที่ที่จะมีเราไม่เคยเห็นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยที่เขาบอกว่าการกำกับดูแลองค์กรท้องถิ่นพอสมควร มันไม่ทราบว่าสมควรยังไงนะครับนายกอบจเนี่ย จะเดินทางข้ามจังหวัดไปเนี่ยต้องขออนุญาตผู้ว่า นี่กฎหมายเขียนไว้นะครับแต่ว่าจะยืดหยุ่นยังไงก็ว่าไปอีกเรื่องหนึ่งนายกอบตเนี่ยจะไปออกนอกพื้นที่เนี่ยก็จะต้องขออนุญาตวันนี้ท้องถิ่น ก็จะถูกกฎหมายเนี่ยควบคุมมากมายเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะกระจายอำนาจแล้วก็เขียนรัฐธรรมนูญให้เป็นกฎหมายหลักแล้วก็จะมาทำกฎหมายลูกให้ดีเนี่ยผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะพรรคภูมิใจไทยเรามีนโยบายในเรื่องของลดลดอำนาจรัฐเพิ่มอำนาจประชาชน และวันนี้ผมเข้าใจว่าสสที่อยู่เนี่ยครับที่เรามาจากการเลือกตั้งเนี่ยที่จริงแล้วอำนาจมาจากประชาชน แต่เราบอกว่าเมื่ออำนาจมาจากประชาชนแล้วเราคืนอำนาจให้ประชาชนเนี่ย ที่จริงแล้วไม่ใช่กระจายอำนาจนะเป็นอำนาจของประชาชนแต่เราเอาอำนาจเขามาใช้มากเกินไปหรือเปล่า เราเอาแต่เพียงพอดีพอดีได้ไหมเราต้องการจะทำอำนาจเราให้เล็กลงเราต้องการจะยกประชาชนให้โตขึ้นให้ใหญ่ขึ้นแต่เราจะไปดูถูกประชาชนบอกว่าเอ๊ะอย่างนี้ก็เดี๋ยวก็ทุจริตเดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีอิทธิพลแน่นอนเลยอย่างนี้ครับอย่างนี้มันไม่จบมันเลยก็ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะออกกฎหมายกติกาเครื่องมือมาให้ท้องถิ่นตีกันเองในการแย่งงบประมาณนะครับในส่วนสุดท้ายนะครับผมอยากฝากไว้เพื่อที่จะบันทึกไว้ในรายงานว่า เมื่อตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแล้วเนี่ยฐานภาษีรายได้ ต้องให้ท้องถิ่นมีฐานที่ใหญ่ขึ้นเมื่อท้องถิ่นฐานที่ใหญ่ขึ้นแล้วนั้นเนี่ยเงินอุดหนุนเฉพาะกิจในอนาคตก็อาจจะหมดไปนะครับขอให้เขายืนอยู่บนขาตัวเองได้เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดในเรื่องของฐานภาษีนะครับที่มาของรายได้แต่ในส่วนของบุคคลนะผมไม่ห่วงนะครับวันนี้คนเก่งที่สุดในประเทศไทยก็ไปเป็นนายกอบจนายกเทศบาลได้เขาเขาเขาไม่ได้กีดกันอะไรนะครับก็ด้วยเวลาค่อนข้างที่จำกัดก็ขอเสนอแนะในบางประเด็นที่มันใหญ่ๆกว้างๆไว้เผื่อให้คณะกรรมการได้ไปนำขยายผลต่อไปแต่สุดท้ายก็เห็นด้วยในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญในหมวดสิบสี่ว่าด้วยเรื่องของการกระจายอำนาจขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับต่อไปคำนวณสิทธิสมานครับ